หม่องนี้ก็คือหม่องไม้สำหรับไทยอีสานบ้านเฮามาถ่ายถ้ำนะพี่น้องเด้อครั้งแรกว่าสั่นว่า บ้านน้อยนา
เฮ็ดปลาแดกบ่ได้
บ้านน้อยนาสีสุขนะพี่น้องเด้ออันนี้ครั้งแรกที่ถ่ายถ้ำครับ ป่าเขาก็ขึ้นบังเมื่อวานนี่แหละครับ เอาทางทีมงานก็โทรไปบอกว่า ป่ากำลังขึ้นว่าสั่นเอาเบิ่งต่อครับ จังหวะนี้คัดไส้คัดไส้ว่าสั่น
ป้าตะพักเถอะเนาะว่านี่เนาะ
โอ้ พี่น้องเอ้ยเอาสำนีลุงโบก็ว่าพอใจแล้วล่ะครับป่า ถือว่า ลุงโบก็มักน้ำอยู่ครับปลาไส้นี่ไส้ใหญ่ดี
หัวได้วะ
คัดไส้คัดไส้ ตัวน้อยปล่อยไปพี่น้อง เอาไว้กินปีนาครับ มันบ่วันไหนใหญ่ๆมาแล้วค่อยมาเอาว่าสั้น เอาตัวน้อยก็ ปล่อยไปครับตัวใหญ่ก็ใส่ของครับ <laughs> ปล่อยคือกันครับปล่อยลงของพี่น้อง ตัวใหญ่เนี่ยปล่อยครับปล่อยลงของครับ ตัวน้อยปล่อยใส่ปล่อยไปว่าสั้นพี่น้อง เอา ปเอ้ยสะอ่อนครับเอาเบิ่งแต่ละจังหวะครับผม ของตาค่ำเอา มาบ่มาบ่ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาตัวน้อยรอดไปตัวใหญ่ยังอยู่พี่น้อง เอามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เห็นโดงเดงโดงเดงเลยครับโอ้ยสะอ่อนครับ ว่าต้องรุ่นนี่ไหมพี่น้องป่ามันก็งามครับ เอา ปึ๊บ แน่นอนแน่นอน เอา เรื่องบรรยากาศเสี้ยนแหกะวานอยู่เรื่อยๆแล้วพี่น้อง เสี้ยนแหก็ได้ป่าใหญ่ ข้าเจ้าแหอยู่3 เส้นครึ่งครับสะดุ้งนี่3 เส้น กับพ่อได้เห็นตัวปลาครับพี่น้อง ไกลปานนี้ก็ไปพี่น้องโอ้ยสะอ่อนแหครับ เหลียวมาย่ำไดกะกักซากกักซากอยู่พี่น้อง แต่ว่ากะลุงโบกกับไทยถ้ำไปแล้วครับแห ไทยถ้ำมาโดนเติบได้หลายครับหัวแรกครับ เอาเบิ้งสะดุ้งต่อพี่น้องจังหวะนี้ครับผม มาบ่มาบ่เบ้ยพี่น้องเอ้ยเอาตัวลุดไปก็ลุดไปครับ ตัวติดสะดุ้งก็ติดครับตักลงคลองครับ เอาหลายตัวครับเหลืออยู่3 ตัวครับมันรอดเบิด <coughs> มันรอดสะดุ้งเบิดพี่น้องสะดุ้งห้าง เอาเบิ่งกันเรื่อยๆเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้อง
น้ำไหลแห้งอยู่เด้อ
มา
ของผู้ใดหัก
บ่มันหนักป่าเด้พี่น้องสะดุ้งหักนี่หนักน้ำ <coughs> หนักน้ำครับหนักน้ำ มาเบิ่งกันครับ เบิ่งกันเรื่อยๆ เอามาว่านี่ เขาว่าเปลี่ยนมุมแล้วพี่น้อง มุมบางนึงอะปวดแอวว่าซั่น <laughs> เอามุมนี่บ่ปวดแอวครับโอ้ย เอามันป่ายังล่ะโอ้ ปาดที่โตเอา มา โอ้ตาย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 
พี่น้องตายตายตายกระดุมกระขาด
จังสี่ล่ะพี่น้องจังสี่ล่ะหาอยู่หากิน <coughs> เอา มื้อนี้กะบ่เต็มถังกะสิบ่เมื่อบ้านว่าซั่น เมื่อบ่ได้พี่น้อง บ้านมันไกล สิได้ปลาเอาไปขายค่าน้ำมูกน้ำมันว่าซั่น บ่มันจนพ่อมันละว่าซั่นนะ <laughs> เอา ยายค่ำลงไปแล้วครับ เอา อีแม่ก็ลงไปอีกนะไปยัง ลงไปอีกเอาสะดุ้งลงไปอีก เอาลงไปอีกกล้วยพวดอ่ะ
ไอแอนก็ได้มองไปได้อยู่ได้แอนหอด
เอาลงไปอีกคุณแม่ ย่ายมันค้าง อ่ะมึงตาค้ำต่อครับ เบยหันหน้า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 เอามาแล้วครับ มาแล้ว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  เอาอันนั้นก็สะดุ้งที่อันนี้ก็สะดุ้งห้างเอา ผู้ละลงไปผู้ละ เอาจังหวะนี้คือว่าพันเนี่ยมาโรบนป่าใหญ่เบิ่นแล้วพี่น้อง ทั้งตะค่ำครับ เอากับพ่อได้3-4 ตัวครับแต่ว่าตัวน้อยรุดออกเบิดพี่น้อง เอา3 ตัว3 ตัวว่าซั่น เอา ของยายแพงของยายแพง พวกล่ะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยของยายแพงกับพ่อ เต็มสะดุ้งเล่าโลดครับเอา พ่อได้ตากพ่อได้ตากพ่อได้เก็บพี่น้อง เอา เอา เดี๋ยวได้เสี้ยนแหวตอนนี้จ้องจดจดจ้องจ้องอยู่พี่น้องสิเอาดีหรือสิบ่เอาดีวะท่าน <coughs> อ้าวมึงตาครับต่อครับ มา เอาอยากยกยากแน่แหละพี่น้องเพราะว่าน้ำมันไหลแห้ง มาบ่มาบ่ บอนไปเว้ยล่ะบ่ ค่ายังล่ะ เอาค่าไม่ค่าคอนพี่น้อง เอ้ยเนาะ เอาลงไหมลงไหม พวกล่ะครับน้ำเอ้ยคักก็ แกนแคนยอน <coughs> ปลากระแตกโผโผอยู่พี่น้อง เอา ยายแพงยายแพงมาแล้วครับยายแพงมาแล้วครับเอา ตัวน้อยว่าเอาครับลอดลุดไปเบิดครับเอา มาเบิ่งท่านี้ต่อครับใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เขาจะควบไปสองสะดุ้งได้เลยพี่น้องเด้อ หาไม่ยังน่าสนใจพี่น้อง ตอนนี้ก็ยกเอายกเอาครับเอา มามึงตะคำครับมาได้บ่ได้บ่ เอ้ยเอา ตอนนี้ก็น้ำวนอยู่พี่น้อง มาบ่มาบ่ เอ้าก็พ่อได้พ่อได้พี่น้องพ่อได้ครับพ่อได้กินครับพ่อได้กิน เอา โอ้ยผดพ่อข้างในป่าพี่น้องหลายดีครับ เอา เบิ่งใจแพงต่อครับ ยกบ่ไหววะเนี่ยเอา ยกบ่ไหว <laughs> โอ้ยเบิดแห้งแล้วล่ะครับ เอาแหไม่ได้แหก็มีแล้วพี่น้องเด้อ มองน้อยๆนี่ละเอาแบ่งกันหากินหาอยู่ว่าซั่น เอามึงอย่าว่านี่ซะก่อนพี่น้อง เอ้าพ่อได้อยู่ได้กินลาว่าซั่นว่าเอ้า เบิ่งตาคำต่อครับมา บ่มาบ่ปลาเอา มาบ่มาบ่เอาตอนนี้กำลังคลองนาคลองหลังอยู่ครับเจ้าว่าคลองหยัง ย้อนออกคลองมาเนี่ยละมันเลยคลองมาซั่น <laughs> เอาตัวนึงยังเหลืออยู่โคโลอยู่ครับตัวนึงครับมา ตัวนึงก็เอาพี่น้อง บ่เอาบ่ได้ครับ มันสิไปบอกหมู่มัน บ่ได้บ่ได้ว่าซั่น ปาดอยู่หน้าฝายบุ่นมาเต้นพักๆอยู่บุ่นมา โอ้ยมาโพดมาโพดแต่พี่น้องบัดนี้เอา ว่าละครับเต้นอยู่หน้าฝายผุนละพี่น้องโอ้ยคัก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  ว่าละครับ อ่ะมึงต่อพี่น้อง เอาตะค่ำได้บ่เป็นไดได้บ่ทางว่านี่
บอกเนี่ยมาเอาปลา
มาบ่มาบ่
อันนี้เดี๋ยวมาเลย
อ้าวกะพ่อได้อยู่พี่น้องกะพ่อได้อยู่ว่าซั่นว่า
มาที่หาบาท เอาที่แล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ว่า
อ่ะเสี้ยนแหเขาเป็นอะไรคือเป็น เนี่ยครับเห็นปลาแล้วครับเห็นปลาแล้วครับ สิว่านปลาแล้วพี่น้องมาสามเส้นเครื่องครับ หาแล้วพี่น้องมาแล้วครับสามเส้นเครื่องครับ
เลยทางพวกมันเนาะ มันขึ้นไปหลายป่า เนี่ยก็
นะวันนี้ขันเปียงได้ได้บ่
ต้องหาพวกเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
เอาอันสิมาเอาสะดุ้งเอาสะดุ้งของเนี่ยสะดุ้งสองสองเพียเติงน่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับได้แล้วครับโอ้ยจังหวะนี้ครับได้เป็นกอบเป็นกำพี่น้อง ตัวใหญ่ดีเลยครับปลาขาวตัวใหญ่ดีอยู่พี่น้อง ปีนี้รู้สึกว่าปลาน้ำจะมาเร็วครับ มาเร็วอีหลีพี่น้อง ท่วมเขาครับท่วมเขาบ้านลุงโบพี่น้อง ได้สูบน้ำออกอยู่เบิด เคลื่อน สูบออกแล้วก็ตกใส่คือเก่าละพี่น้อง อ้าว อันนี้ก็มาถ่ายทำการทำมาหากินของคนอีสานบ้านเฮาละครับทางกาฬสินธุ์พี่น้อง เอา เมืองกันเมืองกันเอายายแพงไปไหนเนาะยายแพงยกแล้วครับ ยายแพงมาไป เอา มา ได้บ่ได้บ่ ว่านี่มาบ่ อ่ะพ่อได้พ่อได้ เอามาแล้วครับมาแล้วครับ เบิ่งต่อพี่น้อง <coughs> วันนี้มาบ่จากในวันนี้มาบ่ ปลาติดสะดุ้งเล่าพวกละครับติดเป็นยุตาสะดุ้งบักหลายเลยครับ เอามาโอ้โหพี่น้องจังหวะนี้ครับมา โอ้ยปวดพวกข้างในเอา พอได้พอได้พอได้เอา สุดยอดครับ ต่อครับ
ครับกินเผาปลาครับ
เอาเลยแซ่บขอบคุณครับเส้นแซ่บ ปาดตัว เอายายแพงครับยายแพง ยายแพงครับยายแพงเอา อ้าว ตาค่ำมาแล้วครับมาบ่ป่าจังหวะนี้ครับ อ้าวเต้นแล้วครับเต้นแล้วครับน้ำไหลๆครับ อ้าวใจแพงครับ อ้าวพ่อใดครับ อ่ะวันนี้ต่อครับ ได้บ่ได้บ่ อ้าวได้อยู่ครับได้อยู่ครับพี่น้อง เอา อ่ะยายแพงกันครับ ว้า สุดยอดครับสุดยอดเอา คุณตาคำต่อครับ เห็นไหนเปลี่ยนหมองเลยครับ ได้บ่ได้บ่ เอาโบยพี่น้องไอ้จังหวะนี้เอามันปลายังละบ่เนี่ยเอา พี่น้อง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  โอ้ยแน่นอนดีครับตัวใหญ่ดีตัวใหญ่ดี เอา ปลาคอน้อย <laughs> ปลาคอน้อยพี่น้อง <laughs> เอา สุดยอดครับสุดยอดเอา พญาแพงก็ได้อยู่ครับ ปลาคอน้อย มอนปลาคอใหญ่ได้พี่น้องเด้อ ปลาคอน้อย หายายแพงก็กำลังตักอยู่ครับ เราบ่เคยเห็นปลาหลายครับโดนแล้วพี่น้อง สมัยเราเป็นสาวๆอยู่นั่นเราไปยกสะดุ้งกับปลาหลายครับ ตอนนี้บ่คือเก่าคือหลังแล้วว่าสั่นบ้านเฮาเมืองเฮาว่าสั่น ปลารู้สึกว่าสิขาดแคลน อาจจะเกิดจากมันแล้งครับ แล้งหลายปีนี่พี่น้อง ใครแน่แต่ปีนี้ฝนตกมาเร็วครับ เอาเสี้ยนแหเวงใดเสี้ยนแห หมดแล้วครับขึ้นโคกแล้วพี่น้อง ปานไม่ยั้งละวันเนี่ยเอา
คนน่ะเบิ่งของเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นว่า
โอ้ยมาคักมาเนี่ยแต่
เต็มแล้ว
เอาเสี้ยนแหไปแล้วครับ อ่ะมุกตาคำต่อครับมา
สองขาสองขาสองเต็มแบบ สองสามเลยนะ
มาบ่มาบ่อย่างว่านี่ เอามาแล้วครับ
ก่อน
กะพอได้ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน โอ้ยบ่ไหวดอกสะดุ้งพุ่นมันพัดแห้งโพดน้ำ สิว่าหักก้อนบ่ มันออกวัดก้อนน่ะพ่อ มันแห้งโพดน้ำ
ของเพิ่นบ้านเนี่ยมันออกไปแล้ว
อีพอลองมายกข้างหน้าเคลื่อนลองเบิ่งกัน ข้างหน้านี่ไหม ลองไปตั้งเบิ่งครับหามันเข้าดี โอ้ยตาค่ำมาเนี่ยเอา มา ได้กันทั้งสิ้นแล้วครับ เอายายแพงไว้นะยายแพง มาบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยยำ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 ครับ สุดยอดครับผม เอาน้ำแห้งกะบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง สะดุ้งกะปลาก็บ่ค่อยเข้าสะดุ้งดอกครับ มันออกไปเบิดว่าซั่นว่า
เอาหน้ามันแห้งแล้วนะพ่อ
เอา ตาคำต่อครับ ข้างหน้าเคลื่อนไหมพ่อ เนี่ยไหมข้างหน้านี่ไหมล่องไปยกเบิ้งไหมครับ เอายายแพงครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา ได้แล้วครับ เอาตาคำต่อครับ ได้บ่ได้บ่ โอ้ยปลายังนอกไปตัวงามพี่น้องตัวงามอยู่ครับงามอยู่ครับ โอ้เอา ไปแล้วครับ มาเรื่อยๆพี่น้องมาเรื่อยๆมาเรียงๆว่าซั่น เอามื้อนี้ก็ถือว่าปลาได้กันสุคนพี่น้องมาเศร้ามาสวย ถือว่าได้ปลากันสุคนปลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาธรรมชาติพี่น้อง เน้นปลาธรรมชาติเป็นพิเศษว่าซั่น เบิ่งจังหวะนี้ของยายแพง พวกน่ะ เราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าเราสิได้ปลา ไปฝากไปต้อนลูกเต้าเราอยู่เฮียนพุ่นล่ะพี่น้องเอา เบิ่งมาทางนี้บาดเนี่ย มาหา ตาค่ำเบิ่งดูว่าซั่นได้บ่ว่าซั่น เอา ได้บ่ได้บ่ เอาสุดยอดครับสุดยอดเอา เนี่ยคือบรรยากาศการทำมาหากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้มาไกลก็ได้ปลามาใกล้ก็ได้ปลาครับ สวยงามดีพี่น้องบรรยากาศ ของ น้องที่เสือห้วยที่ลงลำเปล่าพี่น้องพวกละครับสวยงามพี่น้องสุดยอดเอา อย่าลืมนะพี่น้องด้วยกันมาคลิปสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามชม ทางช่อง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้องเด้ออย่าบอกกับทางแฟนเพจ Facebook ไทยอีสานเฮากันเลยพี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้นำเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่องไทยอีสานเฮาทุกคนล่ะพี่น้อง และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเอาไว้กันเบิ่งสนุกสนุกแบบนี้แหละครับเอา พอๆกับลุงโบในคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้ลุงโบขอขอบคุณหลายๆที่ตามชมขอบคุณครับ